ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย อาจารย์หลังหัก <coughs> เดินไม่ได้เนาะ นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือน นะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะ หลายปีผ่านมาก็ผ่าตัด คราวนี้ก็เดินไม่ได้อีกเหมือนเดิม <coughs> คราวนี้ก็หนักกว่าเก่าอีก เพราะเหล็กที่ดามกระดูกมันก็หลุด แต่คราวนี้เป็นละ ก็ อย่างที่เคยบอกอะ หัดขอบคุณเนาะ
ค่ะ อืม
ว่าไอ้สิ่งพวกนี้ไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ย เรื่องดีเรื่องร้ายที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย หัดขอบคุณมันบ่อยๆสุดท้ายว่าเราขอบคุณมันบ่อยๆนะ
ค่ะ
มันก็จะไม่มีความเจ็บปวดบ้าๆบอมาหาเราอีกนั่นคือเราหลุดไปแล้วไงออกจากวัฏฏะสงสารได้ในที่สุดอ่ะ
อืม
อย่าลืมนะ <coughs> หากเราแค้นใครสักคนหนึ่ง เราก็จะติดค้างในวัฏฏะ เหมือนกับเราผูกเชือกเอาไว้อะ
อืม ค่ะ
เกลียดไอ้นายกคนเนี้ย เกลียดไอ้เด็กพวกเนี้ย เกลียดไอ้นักการเมืองคนเนี้ยโหเราผูกเชือกเขาเลยเรือลำนี้มันจะเดินทางไปสุดขอบฟ้านิพพานได้ไง ในทำนองเดียวกัน เรื่องความเจ็บป่วยที่เข้ามาหาในตัวเราเนี่ย เราแบบน้อยใจอ่ะทำไมแม่งต้องเป็นกูวะทำไมกูต้องเป็นมะเร็งวะ
อืม อืม
ไงพี่ผูกไว้ไหมคราวนี้ ข่าวดีเนาะ
ค่ะ
ชาติต่อไปเป็นอีกรอบนึง จนกว่าจะเข้าใจไงอาจารย์ผู้ท่านก็บอกว่า มันสอนให้เราเห็นความจริง จนกว่าเราจะเห็นว่าโอ้ร่างกายนี้ มันเป็นของเน่าเหม็น ร่างกายนี้มันมี เพื่อให้เราแบบเอามาฝึกกายานุปัสสนา ร่างกายนี้ก็เพื่อให้เราอยู่ในภพนี้เท่านั้นเองมันมานะมันก็หมดไปก็ใช้ให้เป็นประโยชน์
อืม
แต่เราลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไปติดหมดเลยอ่ะ
อืม
ชอบ ไม่ชอบ ตัณหามัน <coughs> มัดพี่ไว้แน่นไง
ค่ะ
เขาถึงไม่ให้เรารู้ชาติก่อนไง
แน่นของ ค่ะ
ว่ามันจะต้อง
อืม
ฉลาดได้โดยที่ไม่รู้ชาติก่อนมีปัญญาทางธรรมโดยที่ไม่ต้องรู้ชาติก่อน
อืม
หลุดอย่างจริงใจไง
อ๋อ
ไม่ได้หลุดเพราะความกลัว หลุดเข้านิพพานเพราะเข้าใจมัน
อืม
สมมติอาจารย์เปิดนรกให้พวกเราดูนะเฮ้ยนรกแม่งเป็นแบบนี้เว้ย ตกลงเธอจะปฏิบัติธรรมเพราะความกลัว หรือแม้นไม่เห็นนรกก็มีความรู้สึกว่าไม่ควรทำบาปซึ่งอันนี้มันเป็นอริยทรัพย์นะหิริโอตปะเป็นอริยทรัพย์สิ่งที่เกิดเข้ามาในชีวิตเราความเจ็บป่วยความดีใจความเสียใจความพลัดพราก ต่างๆมันทำให้เราเห็นขันธ์ห้าเว้ยจะเน้นประจำเลย
อา ขันธ์ห้า
แล้วจะขอบคุณมันว่า ช่วงที่เราโดนเรื่องบ้าๆกันหน่ำแรงๆอ่ะ แม่งโคตรเห็นชัดเลยอ่ะ
ค่ะ
ช่วงที่เห็นเรื่องงี่เง่าใส่ชีวิตเราเนี่ยนะ
ค่ะ
อย่าออกจากวัฏสงสารไม่ใช่เหรอ มารเขาก็จะส่งแบบฝึกหัดมาให้ พอระดับต่ำเราทำได้แล้วเขาก็จะส่งระดับกลางมาให้ พอระดับกลางมาแล้วก็ส่งระดับใหญ่มาให้
เติมเวล
เกลียดเรื่องไหนอ่ะ ต้องผ่านเรื่องนั้นให้ได้
ค่ะ
สติมันคุ้มครองอาจารย์นะแต่ต้องขอบคุณนะขอบคุณว่าเราได้เจอเรื่องบ้าๆพวกนี้
อืมค่ะ
ชอบเงินนักใช่ไหมอ้าวโดนโกงสักทีหนึ่งดูซิเป็นยังไง
ค่ะ
ต้องขอบคุณว่าเฮ้ย โอ้โหกูโคตรโชคดีเลยเว้ย เขาให้กูรวย เสร็จแล้วเขาก็โกงกูหมดตัวเพื่อให้กูเห็นแบบฝึกหัดโอ้โหกลับมาเท่าเดิมไง
อืม
ก็เท่าทุนไงว่าเกิดมาก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ที่ได้คืออะไรครับ
เข้าทุนแล้ว
แบบฝึกหัด ได้ประสบการณ์แต่ไม่ดีไม่เรียนรู้จากประสบการณ์มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
โดนโกงแล้วก็ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร
อืม
อกหักอีกก็ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร
อืม
โดนขัดใจ ก็ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร
ค่ะ อืม
เจ็บป่วยก็ยังไม่รู้อีกขันธ์ห้าคืออะไร โอ้ย
อืม
แล้วหลังๆเนี่ยเขาเบื่อเธอเขาก็ไม่ส่งเรื่องพวกนี้มาให้ก็มีนะมึงโง่เกินไปก็ไหลไปตามกรรมของมึงยังไงเรื่องไม่ทดสอบรู้ไหม ก็ไปเป็นสัตว์ไงไม่มีสติไง
ค่ะ
ก็ช่วงเป็นมนุษย์มีสติมึงไม่ฝึก
ค่ะ
ใช่ไหม โอเคจัดให้